ถ้าหากจะเอ่ยถึงชื่อครูมาลัยชูพินิจหรือน้อยอินทนนท์ นักอ่านหนังสือน้อยคนนักที่จะไม่รู้จักท่าน หรือไม่เคยอ่านหนังสือที่ท่านเขียน ครูมาลัยเขียนหนังสือไว้มากมายหลากหลายแนว ทั้งเรื่องรักใคร่ แนวคิดทางการเมืองและเรื่องป่า โดยใช้นามปากกาต่างๆกันไป ตามแนวเรื่องที่ท่านได้เขียน ผมเองไม่ได้สนใจนามปากกาอื่นๆของท่าน มากไปกว่านามปากกาน้อยอินทนนท์ ที่ท่านใช้กับเรื่องป่า เพราะบังเอิญป่าและสัตว์ป่า ได้กลายมาเป็นส่วนสำคัญในชีวิตของผมอย่างแยกไม่ออกเสียแล้ว ผมจึงสนใจเกี่ยวกับเรื่องของป่าดง และการล่าสัตว์ที่ครูมาลัย เขียนไว้ในหนังสือชุดล่องไพรของท่าน ครูมาลัยเขียนเรื่องป่าอย่างถึงอกถึงใจผู้อ่าน ด้วยความละเอียดอ่อนอย่างผู้รู้ที่แท้จริง มันก็ไม่น่าแปลกใจอะไรมากนัก ว่าทำไมครูมาลัยถึงเขียนเรื่องป่าได้อย่างมีชีวิตชีวา ทั้งนี้เพราะท่านได้เที่ยวป่ามาตั้งแต่อายุยังน้อยนั่นเอง ปืนคู่มือของครูมาลัย ที่ท่านรักมาก็คือไรเฟิลแบบเมาเซอร์ ขนาด เก้า มอมอ ซึ่งท่านใช้ป้องกันตัว และล่าสัตว์ใหญ่สัตว์ร้ายมาเสียนักต่อนัก ไม่ว่าจะเป็นวัวแดง กระทิง ช้าง หรือแม้แต่กระทั่งมหิงสา และปืนอีกกระบอกหนึ่ง ที่ท่านเอ่ยถึงอยู่บ่อยๆนั่นก็คือพาราดอก ซึ่งท่านบอกว่าเป็นปืนคู่มือของคุณพ่อท่านตั้งแต่เก่าก่อน แม้ว่ากระสุนจะใหญ่และหนัก เป็นที่อบอุ่นใจยามเมื่อเผชิญกับสัตว์ใหญ่อันตราย แต่ท่านก็ไม่ชอบถือ ท่านว่ามันหนักเกินไป และแม้ในตอนหลัง ท่านจะมีไรเฟิลจุดสามเจ็ดห้าเมกนัมกระบอกใหม่ แต่ท่านก็ไม่ค่อยเอ่ยถึงปืนกระบอกนี้มากนัก เมื่อผมออกมาจากป่า กลับมาจับงานเขียนรูปในระยะหลัง ผมก็ได้มีโอกาสรู้จักกับครูมาลัย ในฐานะคนรักป่าดง และรักชีวิตนอนกลางดินกินกลางทรายเช่นเดียวกับผม ผมได้มีโอกาสท่องเที่ยวป่ากับท่านอยู่บ่อยครั้ง บางครั้งท่านก็ชวนผมไป บางทีผมก็เป็นฝ่ายไปชวนท่านบ้าง คราวหนึ่งในยามหน้าแล้ง ผมได้ชวนท่านไปเที่ยวป่าเขากระโดนกลางดงพญาเย็นด้วยกัน ซึ่งท่านก็ตอบตกลง ขบวนเที่ยวป่าของเราอันมีครูมาลัย คุณใหญ่เศรษฐบุตร คุณอำนาจวิสุทธิ์ คุณชายรสพ ผมและคนอื่นๆอีกสองสามคน ก็ได้เดินทางโดยใช้รถไฟ เพื่อลงไปที่คลองไผ่ ซึ่งได้นัดหมายจ่าจรูญบุญจรัสเอาไว้แล้ว ว่าให้ท่านคอยต้อนรับที่สถานีนั้น เพราะว่าตอนนั้นยังไม่มีทางรถยนต์ คราวนั้นแม้เราจะมุ่งหน้าเข้าสู่ดงพญาเย็นที่เป็นป่ากว้างใหญ่ แต่สองข้างทางที่รถวิ่งผ่านไปมันก็เต็มไปด้วยความแห้งแล้ง มองไปทางไหนก็เจอแต่เปลวแดดระยิบระยับ มีแต่ไอร้อนที่พัดกระพือ โหมเข้ามาทางหน้าต่างรถไฟ รวมทั้งละอองฐานลูกไฟจากปล่องขณะที่รถไฟวิ่งผ่านไป ไม้ไล่สองข้างทางก็แห้งกรอบ ดูเหลืองด้วยความร้อนและความแห้งแล้ง ทิวเขาที่ไกลออกไปมีแต่ควันขโมง มันเป็นช่วงที่ชาวบ้าน บุกลุกป่าดงพญาเย็นอย่างหนัก ในตอนนั้นผมรู้สึกใจหาย เมื่อขาดคิดถึงสภาพป่าที่จะเปลี่ยนแปลงในเวลาต่อมา หากการบุกรุกโค่นถางป่ายังเป็นไปในลักษณะนี้ โดยไม่มีใครน่ายับยั้งลงได้ ไม่ช้าป่าดงพญาเย็น อันเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์ก็คงวอดวายสิ้น การพาครูมาเลยท่องเที่ยวป่าเขากระโดนในครั้งนั้น คณะของพวกเรา ก็ได้พบกับความสังเวชของป่าดงพญาเย็นและสัตว์ที่พวกเราได้พบเจอ ซึ่งผมกำลังจะเล่าให้ท่านผู้ฟังได้ฟังดังต่อไปนี้ วันนั้นราวสี่โมงเย็น คณะของเราก็ลงจากรถไฟที่คลองไผ่ เพื่อเดินทางต่อไปยังลำพญากลาง ที่นี่จ่าจรูญได้มารอรับพวกเราอยู่แล้ว แกดีออกดีใจที่ได้พบหน้าพวกเรา จ่าจรูญต้อนรับขับสู้พวกเราอย่างเต็มที่ เราได้ที่พักซึ่งเป็นเรือนพักของตำรวจ ที่หลังคาและฝาบ้านมุงด้วยแฝก ซึ่งอยู่ใกล้กับสถานีตำรวจเล็กๆที่หลังคามุงด้วยสังกะสี ทั้งสถานีตำรวจและเรือนพักตำรวจคลองไผ่ในขณะนั้น อยู่ในสภาพที่น่าเวทนาอย่างยิ่ง คืนนั้นเราฉลองกันเสียยกใหญ่ ท่ามกลางความดีอกดีใจของตำรวจทุกคน เพราะเราคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี การที่ได้พบปะกันในหมู่บ้านกลางดงกลางป่าที่กันดารแบบนี้ จึงเป็นที่อบอุ่นใจอย่างลึกซึ้ง เราได้เนื้อเก้งกับกวางจากพรานบุญ กับพรานที่เตรียมใจไว้ต้อนรับ มาทำอาหารที่ถูกปากเลี้ยงดู เป็นที่อิ่มหนำสำราญของทุกคน เช้าของวันต่อมา เราก็อาศัยเกวียนเทียมด้วยวัวสามเล่ม สำหรับขนสัมภาระของเรา เดินทางต่อไปยังเขากระโดน ซึ่งอยู่ห่างจากสถานีคลองไผ่ไปอีกสิบสี่กิโลเมตร และเราต้องผ่านป่าเขาพลิกไปเสียก่อน ทางเกวียนจากคลองไผ่ไปถึงเขาพลิก ระหว่างทางก็มีความแห้งแล้งอย่างหนัก ธรรมชาติในยามนั้นแทบจะไม่มีชีวิตชีวาเอาซะเลย ร่องรอยของอีเก้ง กวาง และหมูป่า ที่เราเคยเห็นคล่ำคลาเมื่อตอนมาเที่ยวครั้งก่อน บัดนี้บนทางเกวียน มีแต่ทรายที่แห้งผาก ฝุ่นทรายหนาตั้งคืบ นกตามราวป่าสองข้างทาง ก็แทบจะไม่มีให้ผมเห็นเอาเสียเลย พอพ้นเขาพลิกเราก็เข้าป่าเต็งรังและป่าพลวง ใบพลวงเหลืองอลามกรอบร่วงหล่นไปตลอดตามทางเกวียน ส่งเสียงดังกรอบแกรบ เมื่อเกวียนและคณะของเราย่ำผ่านไป ราวกับเสียงครวญครางขอความกรุณาของป่าดง ที่ถูกฝูงคนบุกรุกทำลายอย่างหนัก รวมเที่ยงวัน เราก็ฝ่าความร้อนอบอ้าวและเปลวแดดที่ร้อนแรง ที่แผ่เสียแทบไม่เหนือมาถึงเขากระโดน ที่นี่พลานอมบ้านเขากระโดน น้องชายพลานเปลี่ยนอึดจันทึก พลานตุน และพลานเขาเมา และพลานชาวเขมรที่มีคดีฆ่าคน จากตาพระยาจนมาติดคุกที่คลองไผ่ พ้นโทษแล้วก็ปักหลักทำมาหากิน ได้เมียได้ลูกอยู่ที่เขากระโดนไปเลย ได้มาต้อนรับพวกเราอยู่ที่ศาลากลางหมู่บ้าน ผู้ใหญ่สิงห์ทอง ซึ่งเป็นทั้งพลานและผู้ใหญ่บ้านแห่งเขากระโดน ได้ขนเอาน้ำขาวที่รสชาติของมัน บาดคอแทบจะเป็นผุยผอง มาต้อนรับพวกเรา หลังจากนั้นก็เลยตั้งวงฉลองศรัทธาเสียพอแรง หน้าแดงไปตำลึงสุกไปตามๆกัน ระหว่างนั้นผู้ใหญ่สิงห์ทองผู้อาลีอาลอบ ก็ขนเอากล้วยอ้อยและขนุนใส่เกวียนให้เราเป็นเสบียงกลัง เราต่างพักเหนื่อยกันที่นี่ ปลดวัวให้กินหญ้ากินน้ำจนค่อยสดชื่นขึ้นมา จนราวบ่ายสองโมง เราก็ออกเดินทางไปยังหนองแวง จุดหมายปลายทางของการเที่ยวป่าในครั้งนี้ เราใช้เวลาเดินทางผ่านป่าโปร่งที่เต็มไปด้วยนกเขา และนกกระทาดง ที่ส่งเสียงร้องรับกันเป็นช่วงๆ มาราวสี่ชั่วโมงก็ถึงหนองแวง ทำเอาเย็นย่ำพอดี หนองแวงเป็นหนองน้ำขนาดใหญ่ ที่เต็มไปด้วยก่อต้นกอก ทางเรือนจำคลองไผ่ ได้มาสร้างกระท่อมทับ ฝาทำด้วยปีกไม้ หลังคามุงด้วยสังกะสีไว้ สำหรับทำเป็นที่ทำไม้ และเลี้ยงวัวควาย เพราะว่าที่หนองแวงน้ำไม่เคยแห้ง และในยามนี้ดูเหมือนว่าหนองแวง จะเป็นแหล่งน้ำแหล่งสุดท้าย ที่มีน้ำเหลืออยู่ในละแวกนี้ ลุงเปล่ง คนเฝ้าทัพและเป็นคนดูแลฝูงวัวของเรือนจำ กับเด็กๆของแก ได้ต้อนรับขับสู้พวกเราด้วยความยินดีอย่างยิ่ง พวกเราปลดวัวออกขนสัมภาระขึ้นทับ จัดแจงหุงหาอาหาร พวกมือใหม่ๆก็คลอนลูกกดออกไปยิงนกยิงไก่ป่า และกระทาดง ที่มีอยู่ชุกชุมมากในสมัยนั้น เพื่อนำมาเป็นอาหาร ค่ำนั้นระหว่างที่ล้อมวงเฮฮากินเหล้าและอาหารกันอยู่ พวกเราก็หูผึ่งแทบหายหลังเมาไปตามๆกัน เมื่อเด็กของลุงเปล่งมาบอกว่า ถ้าเรามาถึงเร็วกว่านี้ก็คงได้ยินกระทิงฝูงที่มาลงกินน้ำร่วมกับฝูงวัวควายในหนองแวง พวกเราแทบจะไม่เชื่อหูกับข่าวที่ได้รับมา แต่เด็กของลุงเปล่ง ยืนยันอย่างหนักแน่นว่าเป็นความจริง เขาเห็นมากับตาตนเองในตอนบ่ายวันนั้น เขาบอกว่าแทบจะไม่เชื่อสายตา เมื่อเหลือบเห็นฝูงสัตว์ดำมืดปะปนอยู่กับฝูงวัวควาย เมื่อเขาเข้าไปดูไกลๆก็แทบที่จะผงะงาย ด้วยความที่ตื่นเต้น มันเป็นฝูงกระทิงเกือบยี่สิบตัว มีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่คละปะปนกันไป เป็นครั้งแรกในชีวิต ที่เขามีโอกาสเห็นกระทิงเป็นฝูง แต่เขาไม่ได้มีปืนผาหน้าไม้ที่จะไปยิงมันได้ จึงได้แต่แอบดูจนฝูงกระทิงกินน้ำอิ่ม แล้วค่อยๆพาฝูงหายเข้าไปในดงใหญ่ ที่อยู่ห่างหนองแวงออกไปไม่กี่มากหน่อย คงจะจริงอย่างที่ไอ้ดำมันว่าเลยคุณก๊อก ลุงเปล่งยืนยัน ผมเองก็ได้ข่าวกระทิงฝูงใหญ่ อพยพหลบหนีมาจากป่าเขาสมโพธิสะสี่เหลี่ยม เพราะป่าแถวนั้น กำลังถูกโค่นถางอย่างหนัก เผากันไฟแดงฉานทุกวัน สัตว์อะไรมันจะไปทนอยู่ได้ ไอ้ครั้นจะหาน้ำกินตามลำห้วยลำธาร ผู้คนที่อพยพเข้าไปมากมาย ก็เที่ยวเบื่อปลาจนน้ำเสียหมด แหล่งน้ำดีๆ คนก็เข้าไปยึดครองตั้งทัพปลูกกระท่อม สัตว์ป่าก็ไม่กล้าลงกินน้ำมันจึงพากันหนีเตลิดมา กระทิงฝูงนี้คงหาทางหนีขึ้นเขาใหญ่เป็นแน่ ครูมาลัยเอ่ยขึ้นมาบาง หลังจากที่นั่งเอกเนก ดื่มเหล้าสูบบุหรี่ฟังเงียบๆมานาน ดวงตาและท่าทางของครูมาลัยมีวี่แววครุ่นคิด ใช่แล้วเจ้านายกระทิงเพิ่งจะมาเจอน้ำในหนองแวง พวกมันคงจะหลบอยู่ในดงเพื่อกินน้ำในหนองแวงสักสองสามวัน ก่อนที่จะยกฝูงขึ้นไปบนเขาอย่างแน่นอน ผมเองก็แน่ใจในคำบอกเล่าของลุงเปล่ง เพราะป่าเขากระโดนเขาซับสีจันทร์และเขาลัน ยังเป็นป่าดงที่ชุ่มชื้นอยู่ และเขาสามลูกที่ผมเอ่ยชื่อ มันก็คือบ่อเกิดของอ่างเก็บน้ำลำตะคองในทุกวันนี้ จากเส้นทางสายนี้ ฝูงกระทิงสามารถหลบหนีขึ้นไปบนทางนครนายกได้ เตรียมปืนกันให้ดีเถอะพวกเรา พรุ่งนี้คงได้ยิงกันอย่างสนุกมือ ใครคนหนึ่งในกลุ่ม เอ่ยเสียงสั่นด้วยความดีอกดีใจขึ้นมา คนที่เที่ยวป่าเสาะหากระทิงเป็นวันเป็นเดือนด้วยความยากลำบาก แต่นี่พวกเรา กลับมีกระทิงฝูงนั้นเข้ามาให้ยิงถึงที ถ้าหากไม่เรียกว่าโชคดีแล้วจะให้เรียกว่าอะไร คืนนั้นพวกเราก็วางแผน ต้อนรับการมาเยือนของกระทิงฝูงไว้เป็นที่เรียบร้อย ก่อนที่จะพากันหลับไหล และฝันถึงเรือนร่างอันพ่วงพีสูงใหญ่ท่วมหัวของกระทิง ซึ่งเป็นสัญญอดปรารถนาของพรานทุกคน เช้าของวันต่อมา พวกเราตื่นขึ้นมาด้วยความกระปรี้กระเปร่า และเต็มไปด้วยความหวัง พอกินข้าวกินปลากันเสร็จ เราก็นำทีมลงไปที่หนองแวง เพื่อแต่งซุ้มสำหรับนั่งซุ่มยิงกระทิงฝูงนั้น ที่มันจะพาลงมากินน้ำเราเลือกทำเลใต้ต้นแจงทองกวาง และต้นผับ ที่ขึ้นคลึ้มอยู่บริเวณริมหนองน้ำ เพื่อกันความร้อนจากแสงแดด โดยที่มีกอกอกเป็นฉากบังตาฝูงกระทิง ที่มันจะต้องลงมากินน้ำที่ฝั่งหนองด้านตรงข้าม เช้าวันนั้นครูมาลัยกับผม และลุงเปล่งพร้อมด้วยคณะ พรรคพวกส่วนหนึ่งก็เข้าไปนั่งในซุ้ม โดยให้อีกสายหนึ่งไปนั่งดักที่ทางด่านปากดง ซึ่งฝูงกระทิงหลบอยู่ แต่เราต้องผิดหวัง เพราะว่ามันไม่มีวี่แววของกระทิงฝูงนั้นเลย พวกเราใจเสียไปตามๆกัน ด้วยกลัวว่ากระทิงที่เราหมายมั่นปั้นมือจะได้พบ และล้มมันสักตัวสองตัว พากันหลบลี้หนีหายไปเสียแล้วก็ได้ ตกลงเราก็ออกจากซุ้มกลับมาที่ที่พัก และอีกสายหนึ่งก็ยกขบวนกลับมาที่ปากดงอย่างอีบัดอีโรย เราตกลงกันว่าจะพักผ่อนเพื่อรอเวลาออกนั่งซุ้มในคืนนั้น ถ้ากระทิงยังไม่ออกมากินน้ำอีก จึงค่อยตะลุยเข้าไปในดง เพื่อไล่เหลาและวางคนดักยิงตามทางด่านในวันรุ่งขึ้น แต่แล้วตอนบ่ายของวันนั้นเอง เด็กของลุงเปล่ง ก็กระหืดกระหอบมาบอกว่าเห็นกระทิงออกมาจากดง มุ่งหน้าไปยังหนองแวง ทันทีที่ได้ยินพวกเราก็เพ่นพลุง เข้าคว้าปืนราวกับนัดกันไว แล้วรีบเร่งพากันลงไปที่หนองแวง เพื่อเข้าหลบในซุ้มทั้งคณะ รอวินาทีระทึกใจ ที่เขาจะได้เผชิญหน้ากับกระทิงฝูงใหญ่ และแล้วภายใต้สายตาอันตื่นตะลึง และหัวใจที่เต้นไม่เป็นสัมของพวกเรา ฝูงสัตว์ดำมืดก็ปรากฏต่อหน้าพวกเราทุกคน มันเป็นฝูงกระทิงที่เราปรารถนาจะได้พบเจอจริงๆเสียด้วย พวกเราขยับปืนกันอย่างลืมตัว แต่ครูมาเลยยกมือขึ้นเป็นสัญญาณ ให้พวกเราอยู่ในความสงบ และกระซิบบอกว่า ถ้าหากจะยิงเมื่อไหร่ ท่านจะเป็นผู้สั่งเอง ครั้นแล้วฝูงกระทิงก็พากันลงมาถึงขอบหนอง ไม่ผิดหรอกที่เด็กบอกว่า ในฝูงมีทั้งกระทิงตัวเล็กตัวใหญ่เกือบยี่สิบตัว ผมเห็นมีทั้งลูกอ่อน และกระทิงที่เติบใหญ่ขนาดกระทิงโทน ปะปนอยู่หลายตัวทีเดียว ทว่าภายใต้สายตาของพวกเรา ที่เคยเที่ยวป่า และได้พบเห็นกระทิงมาหลายต่อหลายตัว ทำให้ต้องนั่งนิ่งขึงไปอย่างทันทีที่เห็นกระทิงฝูงนั้นถนัดตา กระทิงตัวโตๆหยุดยืนเบ่งที่ขอบหนอง ตามสายตาของผมของครูมาลัยและคนอื่นๆในขณะนั้น ต่างก็รู้ดีว่ากระทิง แทบจะไม่สนใจอันตรายใดๆตามวิสัยของมันเลย พวกมันพากันยืนเฉยเมย ราวกับจะประกาศว่า ใครจะฆ่าจะแกล้งก็เชิญ จะได้พ้นความทุกข์ร้อนไปเสียที พวกมันไม่ใช่กระทิงที่มีสง่าราศี ขนดำขลับเป็นมัน โหนกนูนเชิดเด่น เนื้อกล้ามหนันแน่นไปทั้งตัว อย่างที่เราเคยพบเห็นมาก่อนเลย แต่มันเป็นฝูงสัตว์เดนตาย ฝูงสัตว์ที่ทอดอาลัยตายอยาก ให้กับความข้นแค้นกันดารของป่าที่แล้งน้ำ ไม่ต่างอะไรกับคนที่เดินหาน้ำอยู่ในทะเลทรายเช่นกัน กระทิงที่สูงใหญ่ มีแต่เรือนร่างที่ผมมองเห็นแต่กระดูกซี่โครงชัดเจน สีผิวก็หม่นมัวหมองไหมไม่ชวนมองอย่างเคย ลูกกระทิงเล็กๆปลาดลงไปในน้ำ เหมือนเด็กที่เห็นขนมหวาน มันดื่มกินและคลุกตัวเล่นน้ำ อย่างกับว่าไม่เคยพบเห็นน้ำมาเป็นเวลานาน ต่อมากระทิงใหญ่ๆจึงเดินมาอย่างเงียบๆมาทรุดตัวคุกเข่าที่ริมหนองน้ำ ผมใช้คำว่าคุกเข่า เพราะหลายคนคงจะไม่เชื่อ ว่ากระทิงจะคุกเข่าเอาหัวเถือกลงดินอย่างแน่นอน แต่ผมได้เห็นมากับตา จึงขอยืนยันในเรื่องนี้ กระทิงตัวโตๆเหล่านั้นดื่มน้ำเข้าไป พลางแกว่งเขาทั้งสองข้าง วิดน้ำปนขี้โคลนขึ้นมาบนหัวและแผ่นหลังอย่างช้าๆอย่างกับจะให้น้ำที่แสนจะหายากนั้น ได้ซึมซาบความเย็นลงไปทั่วแผ่นหลัง และเนื้อหนังอันแห้งผากของพวกมันให้เต็มที่ ก่อนที่จะยกฝูงรอนแรมกันต่อไป มันเป็นภาพชีวิตที่ให้ความรู้สึกสลดใจอย่างนานทีปีหนจะได้พบเห็น ทำให้พวกเราลืมนึกถึงปืนในมือ และความกระเฮี้ยนกระหือที่จะฆ่ามันไปเสียสนิท เสียงครูมาลัยถอนหายใจออกมาอย่างเบาๆ ก่อนที่จะเอ่ยขึ้นมาช้าๆด้วยสำเนียงที่หนักแน่น โดยที่ไม่ละสายตาจากกระทิงที่ฟากหนองน้ำฝั่งตรงข้าม ผมขอร้องพวกเราอย่ายิงมันเลยปล่อยให้มันขึ้นเขาใหญ่ มีชีวิตกับน้ำและอาหารที่อุดมสมบูรณ์ สืบพืชพันธุ์ของมันต่อไปเถอะ วันข้างหน้า เราคงมีโอกาสได้พบกระทิงเป็นอีกแน่นอน ในสภาพที่ควรแก่การล่า คำขอร้องของครูมาลัยช่างตรงกับความรู้สึกของผม และดูเหมือนจะของทุกคนด้วย พวกเราพยักหน้าแก่กัน ปืนคู่มือถูกวางลงกับพื้น แล้วพวกเราก็พากันนั่งมองกระทิงฝูงนั้น ด้วยสายตาอันชื่นชมยินดี ในใจเกิดความปิติปลาบปลื้ม ที่พวกเรากลายเป็นคนสะอาดและสงบในวันนั้น เรานั่งดูกระทิงกินน้ำจนพวกมันอิ่ม และพาฝูงฝ่าแสงแดดอันเลืองรอน มุ่งหน้าหายเข้าไปในดง แล้วเราก็ถอนตัวออกจากซุ้มกลับที่พัก พวกเรานั่งคุยดื่มเหล้าด้วยหัวใจที่ปลอดโปร่งอยู่เพียงครู่เดียว พวกพรานกาสีจากบ้านปางหัวเสือ ก็ยกขบวนมาถึงด้วยปืนผาหน้าไม้ครบมือ มาเพื่อล่ากระทิงฝูงนั้นเช่นเดียวกับพวกเรา ครูมาลัยได้เรียกพวกเขามานั่งดื่มเหล้าด้วยกัน แล้วท่านก็ขอร้องพรานกาสี อย่างที่ขอร้องกับพวกเรา ท่านขอบิณฑบาตชีวิตกระทิงฝูงนั้นอีก พวกเราโล่งอกและดีใจ เมื่อพรานกาสีแย้มยิ้ม และยินดีละมือจากการหมายพิฆาตฝูงกระทิงเดนตาย เราเลยฉลองกันใหญ่ โดยเราและอีเก้งสดๆ ที่พรานบ้านเขากระโดนเตรียมไว้ให้ เช้าของวันต่อมา เพื่อไม่ให้พรานกาสีเสียเที่ยว พวกเราก็เลยออกไปล่าหมูป่าที่มีอยู่อย่างชุกชุม และเป็นตัวการทำลายพืชผลของชาวบ้านอย่างหนัก และก็นับว่าเป็นโชคดี ที่ยิงหมูป่าขนาดใหญ่ได้สองตัว เราจึงมอบให้พรานกาสี เพื่อตอบแทนน้ำใจอันดีงามของพวกเขา ก่อนที่จะแยกย้ายกันกลับบ้านช่องของแต่ละคนในวันต่อมา ซึ่งนี่แหละครับ ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดของกระทิงเดนตาย ท่านผู้ฟัง มีความคิดเห็นกันอย่างไร ก็อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญเลยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดเรื่องเล่าใหม่ๆจากช่องพี่หลวงขี้เล่า สำหรับวันนี้ พี่หลวงก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ฝันดี ราตรีสวัสดิ์ สวัสดีครับ